เป็นความจริงแล้วก็
강민이 또 태국에 와서 채팅 창 기 도 해 서
ไม่ว่าจะดีจะเลวจะร้ายอะไรนะครับสุดท้ายเดี๋ยวเราไปลงที่ล่ามเตียนะครับผมเออ
찰리가
สนุกสนุกครับผม
이 번 에 인 터뷰 끝 나 고 드라 마가 생 길 지
พูดเหมือนทำใจมาแล้วเลยว่าจะต้องมี feedback ยังไง
ไม่ทำใจเพราะว่าผมผมผมรู้อะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจริงๆผมอยากให้ทุกอย่างมันสวยหรูอ่ะผมก็เตรียมก่อนออกมาสิใช่ป่ะผมก็แค่
않을 지 막 그냥 기대하고 있 다 고.
อ่า
บอกว่าให้ตอบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็จบแล้วผมอะไรใครใส่แพนด้าโคตรน่ากลัวเลยยืนอยู่ตรงนั้นเห็นป่ะ
팬 다 팬다 가면인가?
หน้ากากแพนด้า <laughs> เออก็คือว่าเนี่ยขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสผมสองคนมากเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆนักข่าวสื่อข่าวทุกที่ที่แบบว่ายังมาหากันอะไรเงี้ยไม่รู้จะเบื่อกันเมื่อไหร่เนาะเออเดี๋ยวก็ต้องดูกันไปมาเรามาฟังสัมภาษณ์อันน่าระทึกกันกันต่อเลยดีกว่าครับผมอืม
신 고 있
ทุกอย่างมันคลี่คลายมันดีขึ้นหรือยังจากบรรยากาศก่อนหน้านี้มันดราม่าเยอะเหลือเกิน
อืมคือผมผมว่า
ก่อนหลังจากที่น้องกลับเกาหลีอ่ะ
คือผมจะพูดพูดพูดให้ให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องหนึ่งว่า
전 에 드 라마 생긴 게 이 제는 좀 괜찮아 졌는 지에 대해 서 여 쭤봐요.
ผมว่ามันสนุกดีนะที่เพื่อนๆได้เห็นนะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เหมือนคู่คู่รักนักแสดงทั่วไปที่ว่าคุณจะต้องมีความลับมีเรื่องอะไรไม่พอใจแล้วก็เก็บอยู่นั้นคือผมนี่ผมกับเขาเริ่มมาด้วยทุกอย่างเราเริ่มจีบให้ทุกคนได้เห็นเริ่มคุยให้ทุกคนได้เห็นพวกคุณก็ต้องรับให้ได้ในทุกมุมมองด้วยไม่ได้แบบว่ามองแต่เรื่องอะไรนะ
찰리 가 지금 뭐
เรื่องที่สวยงามอย่างเดียวหรือสิ่งที่พวกคุณคอมเมนต์กันหรือว่าต้องการแค่ว่ามุมที่สวยหรูมุมที่สวยหรูถ้าพวกคุณต้องการงั้นจริงๆอ่ะผมก็ทำให้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างเงี้ยผมก็ว่าก็ได้เห็นกันหลายมุมมองแต่ว่าอะไรแบบอีกหลายมุมมองตัวผมก็ไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดก็ยังมีเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแค่ว่าเอาให้เพื่อนๆได้เห็นตามจริงเท่าที่มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมกับเขามากๆจริงๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
우 리는 라 이브 통해 서 사랑 을 시작 하기 때문 에 예쁜 모습 만 보이는 게 아니 라 도 있기 때문 에 바 닥에 나
ถามกามินบ้าง หลังจากที่กลับเกาหลีไปรอบล่าสุด
อืม
ทราบไหมว่าดราม่าตามมาเยอะมาก มีดราม่าเยอะมาก
그리 고 한국 돌아가셨을 때 드라마 생긴 게 알고 있는지
아, 그럼요. Yes.
รู้อยู่แล้วค่ะ
อืม
มีความไม่สบายใจบ้างไหมคะ อยู่ที่โน่นอ่ะ ตอนทราบ
그리고 혹시 스트레스나 불편한 점 있으신지 드라마에 대해서.
어, 근데 저 드라마는 괜찮은 것 같아요. 왜냐면 저는 뭐 드라마가 안 좋게 흘러가면 뭐 언제든지 저도 찰리랑 마찬가지로 받아들일 준비가 돼 있고 그걸로 인해서 뭐 슬퍼하고 말고 어차피 드라마니까요. 그래서 뭐 안 좋게 결, 뭐 끝이 어떻게 될지 모르겠지만 안 좋게 흘러가면은 그냥 제가 비련의 여주인공 <laughs> 하면 되고 그리고 그냥 모든 뭐 드라마 어떤 드라마든 간에 어, 제 인생은 제가 사는 것이고 제가 행복한 게 먼저기 때문에 그냥 드라마는 딱히 신경 쓰지 않고 그냥 별로 개의치 않아요. 그냥 제 행, 제가 가고, 가고 싶은 길, 제가 선택하는 길, 그게 제가 어, 그냥 후회 없는 선택이고 그러기 때문에 드라마는 별로 상관하지 않는 것 같아요. 아, 물론 사람이니까 슬프긴 하죠. <laughs> 근 데 괜찮아요.
ก็คือ อาจจะมีเสียใจบ้างอะค่ะเกี่ยวกับดราม่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันมันเป็นมันเป็นแค่ดราม่าอยู่แล้วแล้วก็เรื่องมันเป็นอะไรยังไงอะค่ะก็คือตัวเขาก็พร้อมที่จะแบบยังไงตัวเขาก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากคือรู้แค่ว่ามันมีดราม่าแค่นั้นเองค่ะแล้วก็แบบยังไงเส้นทางชีวิตเขาเขาก็เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกอยู่แล้วอะ
อืม อืม อืมใช่ครับผม
แล้วพอหลังจากที่กามินกลับมาไทยอะค่ะ ได้มีการเคลียร์ใจกันหรือยังสองคน
หมายถึงว่าระหว่างตัวแน็กกับตัวตัวกามิ
อ่า กับตัวกา
아 그리
นอะไรอย่างเงี้
มินน่ะ
고 태국에 오셔 가지 고 찰리 랑
ยค่ะมีการแบบพูดคุยเคลียร์ใจกันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
마음 이 마음의 문제 를 해결했는지 여쭤봐요.
อืมได้ได้ได้
Yes.
ให้เขาตอบยาวๆได้เตเตพูดเสียงดังขึ้นด้วย
근데 뭐, 뭐 저희 저희가 어, 국적이 다르기 때문에 부딪히는 부분은 어쩔 수 없이 있어요. 서로 다, 다른 사람이고 다르게 태어났고 다른 곳에서 환경도 다르기 때문에 부딪히는 것은 당연하다고 생각을 하고 그냥 어, 모든 사람들이 다 마찬가지일 거예요. 서로 보완, 어, 뭐 안 좋은 점이 있으면 보완을 하고 그리고 이해하고 경청하고 그리고 들어줄 어, 좋아한다면은 들어줄 수 있는 것 같아요.
ก็คือที่มีที่แบบว่ามาเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็คือยังไงอะค่ะด้วยความที่กามินก็เป็นตัวกามินพี่แน็กก็เป็นตัวพี่แน็กต่างคนแล้วก็ไหนจะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมันต้องมีทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็พร้อมคือถ้าเราชอบใครสักคนเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็รับฟังเขาเข้าใจเขาอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยอมรับว่าชอบแล้วใช่ไหมคะกามินยอมรับว่าชอบแน็กแล้วใช่
แล้วแน็กล่ะ
그 지금 찰리 좋아하는 거를 인정했는데 어떠셨어요?
ไหม
ดีดีดีที่ถามเยอะๆถามเยอะๆอ่าถามเยอะๆชอบลุ้นดี
รอคำตอบรอคำตอบ
아마 아실 분들은 다 아실 거라고 생각하지만 제가 여기에 있는 이유는 물론 여러분들이 뭐 좋아해 주셔서 감사하지만 여기에 있는 이유는 오로지 찰리 때문입니다.
ก็คือคนที่รู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเออคือตัวเขาอยู่ที่เนี่ยค่ะเขาเขาขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยแล้วก็อยู่เพราะแฟนๆด้วยเหมือนกันแต่ว่าหลักๆอะค่ะเขาอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าพี่แน็ก
แล้วแน็กล่ะคะแน็กล่ะคะ
ได้ได้ยินแบบนี้ก่อนให้คิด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 ก่อนได้ยินแบบเนี้ยได้ยินแบบเนี้ยดีใจไหมแน็กอะ
ดีดีดีครับผมดีใจดีใจครับผมดีใจดีใจ
ดีใจไหม ใจฟูไหมใจฟูไหม
ใจฟูใจฟู
찰 리한테 이렇게 들었는데
ถ้าแน็กได้ยินแบบนี้แล้วจากปากเขาตรงนี้เลยแน็กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตลกดีตลกดี ก็รู้สึกดีรู้สึกดีที่ที่ยินดีที่ได้รู้จักเข้าใจยินดีที่ได้รู้จักคือคือเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาเข้าใจภาษาไทยขึ้นเยอะมากจนเราไม่สามารถนินทาอะไรได้แล้วนะฮะตอนนี้
ดีใจด้วยกัน
이제 한 국어 다 이해하 셔가 지고 뒷담 할 것 같아요.
ก็คือ คือต้องบอกว่าในประโยคที่เราพูดเนี่ยการจับจับท่าทางของเขาหรืออะไรเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจการพูดคุยมากขึ้นแล้วผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมก็ดีครับให้อะไรมันเป็นไปตามที่แบบว่ามันต้องเกิดขึ้นแล้วเราก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งมันแบบ
그냥 자연스 럽게 흘 러가는 대 로 좋겠 다.
ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แคร์ความรู้สึกทุกคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
Yes.
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของกามินความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไปแล้วใช่ไหม
พัฒนาขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะถ้าผมจะพูดตรงๆอะไรเงี้ยครั้งนี้มามันก็เป็นอะไรที่แบบมีอะไรที่เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอะมันดูเป็นอะไรที่แบบมี
올라가고
ถ้าพูดตรงๆคือจริงๆขึ้นเยอะความรู้สึกที่แบบว่าเราอาจจะตัวผมตัวผมนะจะเล่นอะไรที่น้อยลงแล้วก็คือเหมือนใช้ชีวิตให้เหมือนแบบชีวิตจริงมากขึ้นแบบว่าคุยกันมากขึ้นแล้วเราก็จะพยายามออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นได้ได้มากขึ้นเท่าที่สุดที่เราทำได้แต่ในบางเรื่องเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจที่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินเราก็อาจจะแบบไม่ได้ให้เห็นไม่ได้บอกตลอดเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะ
보 여줄 수 있 는
ทราบอยู่แล้วอะเนาะผมว่าจริงๆเราเราโตแล้วเราดูกันออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในการตัดสินใจคำพูดอะไรหลายๆอย่างตอนนี้เหมือนวันนี้ก็พยายามอ่ะ
팬들한테 좀 보여주 니 까 근 데 사 생활 이 미 모 르 그냥 우리 는 보여줄 수 있는 부 분이다 뭐 그런 분
ให้เขาได้พูดมากกว่าตัวผมหรือว่าใครอยากรู้อะไรก็ถามเขาตรงๆแล้วก็ผมไม่ได้มีการเตรียม
궁금한 거 있으 면 그냥 가민 님한테
อะไรก่อนด้วยก็ให้พูดกัน
แสดงว่า
직접 물 어봐
ตอนนี้
กลับมาครั้งนี้ก็คือมีการคุยเปิดใจเคลียร์อะไรกันมากขึ้นในหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
달라 고
มันมันไม่ต้องเคลียร์อะไรมากหรอกพี่ตามจริงอ่ะคือถ้าคนเรามีปัญหาเราก็มีปัญหากันเวลาแบบเรา we fighting ก็สนุกสนุกดีอ่า
<laughs>
ก็เป็นเรื่องที่มันต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับผมแค่ว่าหลายเรื่องนะบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้รู้ลึกว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นแค่ภาพข้างหน้าแต่ว่าตัวผมก็ไม่เป็นไรนะเราก็มีความสุขกับถ้าที่ทุกคนยังยังดูพวกเราสองคนแล้วสนุกมีความสุข ติดตามกันไปให้โอกาสเราแล้วก็คอยสนับสนุนเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเราสองคนดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้
แล้วแน็ก
หลาย ๆ อย่างที่แน็กค้างคาในใจได้คุยกับน้องได้ถามได้คำตอบหรือยังคะ
คุยคุยคุยก็เราคุยกันมากขึ้น
그 얘기를 많이 나누셨다고 하셨는데 약간 또 그 전에 찰리가 오해하는 거 있은 거를 해결했는지 답변 드렸는지.
ต้อง
Yes.
อืมต้องต้องบอกก่อนว่าหลายคนถ้าดูผ่านนี้เราอาจจะจะรู้สึกว่าแบบอ้าวมันคุยกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องจริงๆไม่ใช่นะครับคือในเมื่อเรามีน้องล่ามมาแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังสำเนียงของเขาหลายๆหลายๆอย่างจริงๆเนี่ยผมคุยกันเนี่ยหลังกล้องอะไรก็คือคุยกันรู้เรื่องจริงๆแบบคุยกันปกตินั่นแหละครับแค่ว่าเราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะเวลาเขาพูดแล้วก็ตัวผมก็พูดสลับกันบ้างแล้วก็เห็นหลายคนก็บอกอยากให้น้องน้องล่ามพูดเยอะๆอะไรเงี้ยก็ให้พูดให้พูด
แน็ก ขอย้อนกลับไปถามที่เขาบอกว่า คนที่น่าจะรู้ความรู้สึกของเขาดีที่สุดนั่นนั่นคือเรา
ใช่ผมเลยบอกว่า
จริงๆ ในในเราอยากพูดอะไรไหมอ่ะ
จริงๆไม่ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับก็แค่อยากพูดกับกับคนดูบางคนผมจริงๆไม่ค่อยชอบพูดอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบบางคนอาจจะรู้สึกไม่ดีคือหลายคนเนี่ยชอบชอบมามาถ้าเราพูดภาษาตรงๆนะผมคนพูดตรงอยู่แล้วชอบคิดแทนหรืออะไรแทนแต่บางทีผมก็อยากเตือนสติพวกคุณแบบอ้อมๆด้วยคุณอย่าลืมว่าผมเนี่ยคือคนที่อยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ผมเข้าใจอะไรมากกว่าสิ่งที่พวกคุณมาแบบสอนผมหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ที่เข้ามาติดตามแล้วก็คือมาเป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเหมือนมันมีหลายกลุ่มมากที่เข้ามาเพิ่มแล้วก็มาทะลงมาทะเลาะกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบการที่ว่าเห็นคนมาแบบ
찰리가 자 기
ตีกันหรือทะเลาะกันอะไรมากมายอะไรเงี้ยแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตัวผมก็ไม่ได้ชอบพูดหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอะถามแล้วก็ยุยุคำถามมาพอไม่ตอบก็ว่าพอตอบก็ว่าพอนิ่งก็ว่าพอไม่นิ่งก็ว่าแต่สำหรับผมก็คือสนุกดีครับผมเป็นสี่เดือนที่เจออะไรมากมายเจอความรักที่เข้ามามากมายเจอความเกลียดชังที่เข้ามาเจอความจริงใจเจออะไรหลายสิ่งที่เข้ามามันเป็นอะไรที่ว่าดีใจมากที่ในชีวิตครั้งหนึ่งได้มาได้มาผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มันสนุก
เมื่อความรัก
รู้สึกดี
เมื่อความรักมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นสาธารณะขึ้นเรามีการประคองชีวิตของเราทั้งสองคนยังไงบ้าง
ผมเนี่ยเรียกว่าไม่ประคองนะ ก็คือพยายามทำให้ทุกสิ่งดีที่สุดเท่าที่ตัวผมทำได้ แล้วก็แล้วก็พยายามคุยกันให้ให้รู้เรื่อง จริงๆแล้วคุยรู้เรื่องคุยมากอยู่แล้วแหละ เราก็คุยกันทั้งวันตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีก็คือ เราทั้งสองคนหรือตัวผมเนี่ยจะจะคอยเตือนเขาตลอดกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นข้างหน้าว่าว่าอะไรว่างานมันจะน้อยลง คนจะดูเราน้อยลง คนจะมาหาเราน้อยลง คนจะรักเราแล้วก็ไปเริ่มรักคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอแล้วก็ต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วในเมื่อถึงเวลาคุณอยากจะทำอะไรก็ทำได้ แต่ว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็ยังต้องมีการควบคุมอะไรในหลาย ๆ อย่างก่อน เพราะว่าเราอยากให้เขาแข็งแรงด้วยตัวเขาเองจริง ๆ ผมจะเป็นคนดูออกว่าเมื่อไหร่ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีอยากไปไหนหรือทำอะไรหรือเจอนักแสดงผู้ชายคนไหนที่อยากเข้ามาแล้วปล่อยไปเนี่ยผมอาจตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ปล่อยให้ไปเจอใครง่ายอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างผมคิดว่ามันต้องใช้เวลา เพราะมันเหมือนกันว่าถ้าตัวเราไปอยู่ที่นู่น ตัวเขาก็ต้องรู้ดีกว่าตัวเรา เหมือนเราอยู่ที่นี่เราก็ดูออกว่าใครเข้ามายังไง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือผู้จัดการนักแสดงหรือว่าใครที่อยู่ดีหนึ่งสองสามมาจับคนที่ผมปั้นขึ้นมาแล้วไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันมีอะไรเยอะเยอะแยะมากมายนะที่เจอเจอกันตอนนี้แล้วก็มีหลายคนที่พยายามเข้ามาในจุดนี้
อ๋อ
ด้วยอะไรเงี้ย ก็คือก็ก็ดีใจนะครับผมได้เห็นหลายคนนักแสดงลงมาทำงานกัน แต่ก่อนเนี่ยจริง ๆ ต้องบอกว่า พี เค กับกับ TikTok เนี่ยนักแสดงหลายคนอี้มากเลยนะ คือไม่ยอมลงมาแล้วดูแล้วดูถูกกันมากแต่ว่าตอนนี้คือลงมากันแบบว่าเยอะมากมายเลย ผมบอกว่าอยากให้เปิดใจมันมันเราไม่อยากให้มาแบ่งแยกกันอยู่ เพราะว่าทุกคนน่ารักน่ารักกันทุกๆแพลตฟอร์มนั่นแหละ แล้วก็มาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยคอยสนับสนุนเรา ไม่รู้พูดยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบสนับสนุนกันมาสี่เดือนเนี่ยมันไม่ใช่เวลาสั้นๆเลยนะที่ที่เรายังมีคนรักมีคนเข้ามาดูเพิ่มเติมกันแบบนี้เป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆขอบคุณ
เมื่อเมื่อกี้พูดถึงคนที่เข้ามาหากามิน มันเป็นความรู้สึกหวงหรือห่วง
อืมผมอะไม่ไม่นี่หรอกแต่ว่าเนื่องเนื่องจากหนึ่งทำไมผมยังไม่อนุญาตเหมือนว่าเหมือนสงกรานต์เหมือนตอนสงกรานต์เนี่ยที่ผมแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ปล่อยเขาไปมากเนี่ยหลายคนเนี่ยด่าผมเยอะมากเลยนะว่าว่าแบบทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ซึ่งผมบอกว่าคือมันมีที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็มีแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับเกาหลีบางคนที่มาจริงๆด้วยนะถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเห็นเลยเหมือนที่ผมพูดทุกอย่างเป๊ะๆเลยผมเลยรู้สึกว่าให้เขาอยู่แข็งแรงด้วยตัวเองก่อนแล้วเมื่อไหร่ที่อยากไปไหน อยู่ดีนักแสดงใครทักมาชวนไป เมื่อนั้นน่ะถ้าคุณแข็งแรงคุณเข้าใจคุณแยกแยะได้ทุกอย่างจริงๆเนี่ยเราก็ตามสบายเลย
เหมือนค่อยๆเข้าเรียนรู้ไปทีละ step
ใช่ครับต้องต้องให้เรียนรู้เพราะสิ่งที่ทำไมผมไม่ได้ปล่อยใครไปง่ายๆหรือเจอใครง่ายๆเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเขามีสัญญาเขามีงานมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษามีพรีเซนเตอร์ที่ต้องนี่อยู่ไม่ใช่อยู่ดีปล่อยไป นู่นนี่มันมันไม่ได้ผมยังต้องบอกว่าถ้าวันหนึ่งที่ยังจะทำกับผมอยู่ผมยังต้องรักษาสิ่งตรงนี้อยู่แต่เมื่อใดที่ว่ารู้สึกว่าอยากแบบว่าเป็นอิสระอยากไปไหนอยากไกลชวนไปไหนผมตามสบายเลยแค่แค่บอกผมก็พร้อมที่จะปล่อยแบบได้ทุกอย่างเลยใช่ครับผม
ตอนนี้สถานะค่ะ ให้เรียกว่าอะไรดีเอ่ย
อืมถามเขาเลยดีกว่าใช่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 ถามเขาได้เลย
แฟนไหมหรือยังไง
랑 어떻게 불러야 되는지 뭐 어, 여자친구 남자친구인지 아니면 연애 사이인지 남 성 사이인
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
ฮะ
지
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
가미님이 좀 답변 드렸으면 좋겠다고
อ่า
แน็กเขินอ่ะ
찰 리 뭐래요?
สบาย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 
พี่ พี่แน็กเขาถามว่าเออกามินถามว่าพี่แน็กจะตอบว่าอะไรอะ
ไม่ผมไม่รู้ผมตอบมาตลอดอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็นใช่ป่ะ
ตอบว่าอะไรคะตอบว่าอะไรตอบใหม่อีกครั้ง
อ่ะตอบว่าอะไรคะตอบว่าอะไรคะตอบ
ไม่ผมไม่
หนึ่ง
ไปครับนะคะ
ตอบซ้ำแล้วผมตอบบ่อยๆอยู่ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วให้เขาตอบให้เขาตอบบ้างเออ
계속 계속 답 을 했다 고 계속 말했다 고
ผมไม่ได้ชอบหวานแหววอยู่แล้วแต่ก็คือให้เกียรติที่สุดเท่าที่ทำได้เลย
저는
อืม
아마 제가 뭐 저를 아시는 분들은 아시겠지만 어쩌면 찰리보다 제가 더 표현을 많이 할 거예요. 저의 표현은 가식이 아닙니다.
ก็คนที่รู้จักกามินดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่าที่กามินแสดงออกไปอะค่ะมันเป็นความจริงว่าเขาแสดงยังไงกับพี่แน็กอยู่
อืมอืมอืม
แต่ว่าพี่แน็กอ่ะพูดออกสื่อบ่อยมากว่าเป็นแฟน
เออ
เออ
มีหลาย
그리고
เป็นคนรู้ใจ
찰리는 공개적으로 여자 연애 사이라고 계속 말하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하세요?
อืม
그럼요. 제 boyfriend.
ใช่ใช่ค่ะเป็น boyfriend นะคะ
Boyfriend อ๋อ
ถ้าภาษาไทยนี่คือแฟนนะ
คนรัก
태국 말로 는
คนรักแฟนนะถ้าภาษาไทย
연 애 사이 라고
ดีรัก
อ่ะขอขอ one more one more
한 번 더, 한 번 더.
one more please
นะคะแน็กแน็กแน็กเหมือนรอคำนี้มานานใช่ไหม
ไม่ผมต้องบอกว่าแป๊บนึงขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยแกล้งทำเป็นตกใจ
เออไม่จริงๆแล้วเขาเคยพูดคำนี้กับเราไหมหลัง
จริงๆอ่ะมันมีทั้งพูดเล่นพูดอะไรจนบางทีก็คนก็สับสนเหมือนกันผมเลยไม่ค่อยอยากวนให้คนหรืออะไรเพราะว่าจริงๆเราเห็นเนี่ยเขาก็บางคำพูดที่ว่าพูดเล่นพูดจริงมาตั้งแต่แรกๆที่ใครเห็นนะแล้วก็เวลาสัมภาษณ์สดทีก็จะมีปัญหาทีผมก็เลยเนี่ยวันนี้อ่ะจะจัดการให้เขาพูดพูดดีกว่า
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกาศเป็นคู่รักกันครั้งแรกเนาะเป็นที่รักกันครั้งแรกเนาะ
อะไร ประกาศ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ก็ก็ดีส่วนผมก็ยังอยู่ในหลักความจริงอยู่ว่าวันนี้มันดูมีความสุขนะครับผมผมตัวผมก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างดีสุดแต่ว่าสุดท้ายเรายังอยู่ในในในบนโลกความจริงในชีวิตความจริงอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า อะไรเงี้ยก็ต้องดูกันตามไป ผมว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตรักที่ ได้ทุกคนมาติดตามก็เป็นอะไรที่น่ารักดีไปให้เขาฟัง
이제 우리는 사랑하는 사이지만
เดี๋ยวเวลาไม่แปลคน
흘 러가는 대 로
เอฟ ซีเขา
잘 흘 러보 겠 다 고 어떻 게 되든 간
หวั่นไหวแรงมาก ไม่ได้ไม่ได้ขยับนิดหน่อยไม่ได้เออ
อ่ะภาษาไทยที่อยากจะสอนน้องตอนเนี้ยอยากสอนว่าอะไรดีให้เรียกแฟนหรือให้เรียก
ให้เรียกที่รัก
อะไรที่รัก
가 민님한
แฟนหรือที่รัก
ผม
테 태국 어 를 무슨 말로 가르치고 싶 은 지
ไม่สอนผมไม่ใช่คน อะไรจะเรียกอะไรก็เรียกจะเรียกไอ้แน็กอะไรก็ได้ผมเฉยๆหมดเลยก็คือแค่ขอให้กับทุกคนที่มาวันนี้ ขอให้น่ารักกับทุกคนที่ยังให้โอกาสเราอยู่เพราะต้องบอก ว่าคู่คู่รักของเราเนี่ยคู่ผมเนี่ยเป็นคู่ที่ ที่บางคนเนี่ยดูเนี่ยเขามองมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากแล้วมันเข้าไปกวนชีวิต
อยากให้พี่แน็กเรียกเราว่า
ใครหลายคนมาก มันไปเด้งข่าวอยู่ตรงนู้นบางทีผมเข้าใจมันน่ารำคาญมากไปเด้งใน Facebook ไปเด้งใน ไอ จี คนหลายคนเพื่อนผมไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบให้โอกาสเราอ่ะผมอยากเน้นเรื่องว่าให้เขาน่ารักน่ารักกับคนที่ให้โอกาสเขาให้เขาได้มาอยู่จุดนี้ให้เขาได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วการกามินล่ะคะกามินอยากให้พี่แน็กเรียกว่าอะไรคะ
그리고 가민님은 찰리가 가민님을 뭘, 뭘로 불렀다고 여쭤봤어요.
อืม
어, 어, 가끔 이제 차, 찰리가 <laughs> My Love이라고 부를 때가 있는데 듣기 좋은 것 같아요.
ก็บางครั้งจะมีบางครั้งที่พี่แน็กเรียกกามินว่า my love อะค่ะเขาก็รู้สึกว่าอันนั้นน่าจะโอเคเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
เรียกนานแล้วเรียกนาน
เราเราเรียกได้ไหมคะเรียกเรียกดู
เรียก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 ตอนนี้ได้
ลองเรียกให้ดูหน่อยนะ
ไม่ไม่แต่แต่ว่าถ้าจะเรียกคือจะเรียกแบบแบบชีวิตจริงนะผมต้องบอกว่าข้างหลังผมจะเรียกแบบ
ไหมคะ
my love my love ผมผมจะอาจจะไม่ได้สวีทหรือแบบว่ามันเรียกแบบมุ้งมิ้งมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตามใจใครเพราะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นภาพเหมือนที่แบบทุกคู่ที่แบบใครทำอะไรแล้วเราต้องมาตามมาเรียกแบบเอ๊ะที่เราเนี่ยคือผมจะเรียก
그 솔직 한 모습 으 로 부르고 싶다고
my love my love ของผมเป็นปกติ
일부 러 약간 불러 주는 식으로 하고 싶다 고.
แต่เขาก็ดูชอบกับที่แน็ก เรียก
ใช่ใช่ก็คือก็คือก็ บางทีก็จะเรียกกามินด้วยเวลาถ้าถ้าหลังกล้องต้องบอกว่าผมจะเป็นคนที่เสียงต่ำมากนะแล้วเวลาเรียกก็คือจะเป็นสองอย่างที่เรียกคือกามินกามินกับ my love my love จะมีประมาณนี้แหละใช่ใช่
แต่ถ้าอ่านในชีวิตจริงปกติเขาเรียกแน็กว่าอะไรอย่างแน็กก็อาจจะมี
นะคะ
ชา ลี
my love
ชาลี
ชาลีลี่เสียงสูง
นางชาลี
ชาลี
นะจริง
가민 님이 어, 현실적으로 찰리를 어떻게 부르고 있는지
전 찰리라고 이름을 부르는 것 같아요.
ส่วนใหญ่ก็จะเรียกชื่อพี่แน็กค่ะแบบชาลี
ใช่เขาจะเรียกชาลี่ชาลี่ชาลี่ครับผม
ๆถ้าถ้าเกิดความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะความรักครั้งเนี้ยมันไปถึงจุดแต่งงานกันได้อะไรเงี้ยเราเราหวังถึงตรงนั้นเลยไหมคะ
ผมผมผมขอไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า <laughs> ผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่เพราะว่าหนึ่ง
결혼까지 생각하고 있 냐 여러 가지로 찰리 면
แม้แต่ตัวผมเองก็ยังเดาไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมเรายังต้องดูอะไรกันอีกยาวนานมากผมไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังไม่อยากทำให้ทุกคนเสียใจหนักเกินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราพยายาม
어떻 게 될
เราพยายาม ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็แคร์คนที่ติดตามเรามากที่สุดผมจะไม่มาให้ความหวังในเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผมใช่ครับ
최대 한 최대 한 잘
อยากอยากความสัมพันธ์อยากก็อยากจะมีไปเรื่อยๆกว่านี้ก่อน
อืมอืมก็
ดูแลรักษาไปใช่ไหม
ก็เหมือนตามที่เขาบอกตอนแรกๆเลยนี่แหละที่เวลาเราสัมภาษณ์กี่ครั้งเขาก็จะเป็นเป็นฝั่งผมที่ออกตัวแรงหน่อยแล้วก็จะมีปัญหาตามมาตลอดแล้วก็จะเป็นฝั่งเขาที่บอกว่าอาจจะต้อง ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆ เราก็อยู่กันบนโลกที่มันเป็นความจริงเลยก็ต้องขอโทษด้วยถ้าแบบไม่ได้แบบมีมุมที่มันหวานบ้าง มีมุมที่มันอาจดูแข็งกระด้าง หรือมุมที่แบบไม่ได้ตามใจทุกคนอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบแบบอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจรับสิ่งตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมันไม่ใช่ละครที่แบบว่าผู้กำกับมากำกับว่าบทมันจะต้องเป็นงี้จะต้องมาหอมมาจูบให้ทุกคนเห็นมันไม่ใช่แบบที่ทุกคนเรียกร้อง
보 여주는 식으로 하는 게 아니 라 그 걸 현 실할 수 없는 알콩달 콩 한 모습 만 보여줄 수 없으니 까 이해해 달라고
เราขอให้มันเป็นไปตามจริง ที่มันเป็นส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็ปล่อยให้เป็นตามที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
그 냥 있는 그대
กามินครับ
ตอนนี้เรียกว่า
로 그 냥 흘러가는 대로
กามิน happy กับสถานะตรงนี้
그리 고 이 관계에 대해서는 지금 어떻게 행복한지
그럼요. 어, 너무 너무 기쁘고 행복하고 그냥 그 누군가를 좋아할 수 있다는 거는 가- 진짜 기쁜 일이라고 생각을 하고요. 그리고 찰리가 지금 얘기한 것처럼 뭐 어, 결과는 어떻게 될지 모르니까 많이 보완하고 많이 배우고 어, 저희는 아직도 많이 서투르기 때문에 좋은 모습만 보여드릴 수 없을 것 같아요. 저희 뭐 찰리도 마찬가지고 저도 마찬가지고 서로 진심이고 가식이 없는 사람들이기 때문에 어, 아마 좀 서툰 점이 있어도 이해해 주시고 긍정적으로 저희를 바라봐 주시면 감사하겠습니다.
ก็คือเขามีความสุขกับสถานะตอนนี้นะคะแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ยินดีที่จะแบบคือแต่ว่าด้วยความที่เราจะด้วยความที่ต่างคนอย่างแตกต่างกันอยู่อะค่ะแต่ละคนก็ยังมีส่วนที่แสดงด้านที่ยังขัดเอ่อติดติดขัดขัดกันบ้างก็ยังต้องปรับแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมต้องปรับ ใช่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ปกติที่ทุกคู่ต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ปกติที่มนุษย์เราต้องเจอกันอยู่แล้ว มันจะสวยงามหมดไม่ได้ แล้วยิ่งผมเป็นพวกแบบบางเรื่องผมก็โกหกไม่ได้ด้วยจริงๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากให้เปิดใจดูเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างนี้แล้ว เราก็ได้ดูอะไรที่มันเป็นแบบความจริงด้วยอะไรหลายๆอย่างมุมน่ารักน่ารักด้วยอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่านักมีความสุขมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีมีความสุขมากมีความมีความสุขมากมีความสุขจริงๆก็หลายคนได้เห็นผมแบบยิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็ยังแบบอยู่ให้กำลังใจกันอะไรเป็นอะไรที่น่ารักมากต้องบอกว่าเรื่องผมเนี่ยคนยังอยู่กันมาถึง สามสี่ เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะเพราะว่าคนจะหายไปอะไรเนี่ยผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยเพราะว่าหลายคนที่เขาติดตามเราตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนเป็นกำลังใจส่งให้เราขึ้นเรือไปไปพอวันนึงมันประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจดีแล้วแบบความรักมันก็เป็นอะไรที่พัฒนามากขึ้นทุกคนก็อาจจะเหมือนแบบว่าส่งน้องถึงที่แล้วอะไรเงี้ยผมขอบคุณทุกแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้เลยใช่ผมขอบคุณทุกคนจริงๆมากๆครับ
อย่างกามินอยากมีอะไรอยากจะแบบฝากถึงแฟนๆนะคะเพราะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
วันนี้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา
ยาวๆนะบอกเขาพูดยาวๆ
그리고 팬들한테 무슨 말씀을 하고 싶은지 좀 길게 부탁드리겠습니다.
아, 어, 정말 항상 감사드리고요.
อ่าอ่าอ่าเอาทำงานก่อนนะคะ
어, 잠 깐만 <laughs> 길게.어,
ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ
어, 어제도 정말 행복하고 오늘 여러분들을 만나 어, 이전에 드라마가 있냐고 아냐고 물어봤는데 드라마가 있는 사실을 알고 어, 저희도 뭐 마냥 괜찮 유쾌하지는 않지만 그래도 잘 극복하고 제가 다시 와서 여러분들을 다시 볼 수 있는 기회였기 때문에 조금 조금 어, 더 그 뭉클하고 감사하고 그런 마음이었어요. 그래서 어저께 혼자 일기를 엄청 저는 좀 일기를 많이 쓰는 편이거든요. 그래서 이제 저도 마찬가지지만 드라마로 인해서 저만 힘, 저희만 힘든 게 아니라 이제 팬 여러분들이 더 힘들고 그럴 거란 말이에요. 그래서 저는 그게 더 걱정되고 저는 걱정하지 마세요. 저는 그래도 꽤 잘 어, 회복하고 굉장히 좋게 생각하는 편이기 때문에 드라마나 이런 거는 신경 쓰지 말고 팬 여러분들께서 그냥 믿고
เอายาวก็ยาวเหยียดเลยนะ
그 냥 긍 정적으로 어, 모든 것을 긍정적으로 생각해 주시고 바라봐 주시고 그렇게 살아가 주시면 감사하겠습니다.
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็ที่ก่อนหน้านี้มีพูดถึงเรื่องดราม่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นแต่ว่าเขาสองก็คือมันไม่ได้รู้สึกดีอยู่แล้วค่ะที่เกิดดราม่าแล้วก็เขารู้สึกเป็นห่วงแฟนคลับด้วยไม่ใช่แค่ว่าตัวพี่แน็กกับตัวกามินสองคนที่รู้สึกไม่ดีแต่แฟนๆก็จะเป็นห่วงด้วยก็ ก็